ที่ชั้นล่างหน้าลิฟต์อะมันจะมีตู้กระจกอยู่ตู้หนึ่ง มันเป็นของที่คณะทำให้รุ่นพี่เราคนหนึ่ง ทุกปีในช่วงใกล้วันรับปริญญา มักจะมีนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบ เสียชีวิตลงที่ตึกนั้นอย่างไร้สาเหตุ
เตียงที่แทนนอนอยู่อะเป็นเตียงซีหรือเปล่า เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริง จะกลับมาใช้ทุกปี
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ
ใครเชื่อว่าในห้องเนี้ยมีผี ยกมือ
กูก็อยู่ตึกวิทย์เนี่ยแหละ ตึกมึงแม่งโคตรโทรมเลยว่ะ เรียนไปได้ไงวะ
มึงไปผิดตึกแล้ว กูบอกแล้วไงให้มึงมาตึกใหม่
นี่ก็ผ่าจังเลยมันก็ตกลงมาสักทีดิวะ
พี่กลัวผีเหรอ
งั้นก็แปลว่าเมื่อกี้ไม่เห็นผีดิ
ถ้ามันเห็นผีจริงๆแล้วแกจะไม่คบกับมันเพราะเรื่องแค่เนี้ยเหรอ?